สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แปลงทุเรียนนะครับ หมอนทองนะครับ ของเจ๊จิ๋มนะครับ แปลงนี้อายุ 2 ปีนะครับ เนี่ยที่เจ๊จิ๋มนะครับ ได้นำไม้พวกกินพัดนะครับ มาปรับปรุงฟื้นฟูดินนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นด้วยไม้โพเซสนะครับ ชุดนี้ครับ หลังจากฉีดพ่นไปนะครับ ต่อเนื่องนะครับ มา1 ปีเนี่ยฮะใบก็รัดได้สมบูรณ์ แล้วก็มีความเขียวเข้มต้านทานโรคราแมลงได้ดีนะครับนี่ครับ แต่ละต้นนะครับโอ้ยแตกพุ่มได้ดีสมบูรณ์ครับ อาหารพืชนวัตกรรมเอนไซม์ของบริษัทพีเค205แล้วนะครับบำรุงทั้งโครงสร้างนะครับ ไม่ใช่บำรุงเฉพาะใบหรือเฉพาะต้นเฉพาะส่วน สังเกตได้ว่า ต้นเขาแตกพุ่มได้ใหญ่สมบูรณ์แล้วกิ่งของเขานะครับดูนะครับทุเรียน2 ปีนะครับ แต่กิ่งเขาอ้วนนะครับ ใหญ่กว่านิ้วโป้มือเราอีกนะครับเขาอ้วนตามต้นนะครับ นี่ครับเจ้าของสวนเจ๊จิ๋มนะครับ ที่ตะเคียนทอง เป็นไงบ้างครับ หลังจากใช้ไมโพกินพัดและไมโพเซส
อ้าวรู้สึกประทับใจ
ประทับใจมากนี่นะครับ
จะใช้ตลอดไปแหละ
โอ้ยดูสิครับพุ่มสมบูรณ์มาก หลาย ๆ สวนนะครับ ใกล้เคียงกันครับ ปลูกก่อน แต่เป็นไงต้นเล็กกว่า
เล็กกว่า
เล็กกว่า แต่อันนี้ปลูกที่หลังแต่พุ่มนะครับ แตกสมบูรณ์ใบเขียวสมบูรณ์นะครับ ข้อดีคือเมื่อใบเขาเขียวสมบูรณ์แก่ไวเขาจะปลอดภัยจากเพลี้ยจากแมลงนะครับ หนอนจะไม่กวนนะครับ ไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงรักษาใบบ่อยๆทำให้เราเปลืองยาฆ่าแมลงแล้วก็เปลืองค่าแรงในการฉีดพ่นเปลืองน้ำมันหลาย ๆ อย่างเปลืองเวลานะครับ ฉีดบ่อย แต่เมื่อใบเขาแก่เร็ว สมบูรณ์เร็ว เราไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงบ่อย ไม่ต้องฉีดบ่อย เพลี้ยหนอนแมลงไม่กวน เราก็บางรอบเราก็ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงเลยทำให้เราปลอดภัยถ้าเราทำสวนเองนะครับท่านใดนะครับทำทุเรียนไม่ว่าทุเรียนเล็ก ทุเรียนโตนะครับ หรือมังคุดนะครับเนี่ยฉีดพ่นไปใบก็สมบูรณ์นะครับ ฉีดทุเรียนมังคุดได้ใบก็สมบูรณ์ออกลูกดีท่านใดนะครับ มีปัญหาในการทำทุเรียนนะครับ ใบไม่รัดยอดไม่ไหลต้นไม่สมบูรณ์เป็นโรคหรือไม่แข็งแรงปรึกษาได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาเรายินดีติดตามเยี่ยมชมสวนนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ